สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง A Cell Channel กันอีกแล้วนะ สำหรับคนดูหน้าใหม่และคนดูหน้าเก่าด้วยนะครับผม วันนี้เราจะมา รีวิวสกิลลอทั้งหมดเลยนะย้ำว่าทั้งหมดแล้วก็คอมโบทั้งหมดของลอนะครับผม ว่ามันมีอะไรบ้างนะ มันมีลึกกว่าที่ คลิปก่อนที่เราไอ้นี่กันไปนะครับผม โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปรับชมกันได้เลยจ้า เอาละครับผมเราก็มาเริ่มจาก คอมโบปกติของลอนะครับผมว่าตีทั้งหมดกี่ครั้งนะ1 2 3 4 5 ครั้งนะครับผมกดโจมตีทั้งหมด5ครั้งนะ เป็นคอมโบของลอนะครับผมตีปกตินะ5ครั้งนะครับผม5คอมโบนะ ในช่วงจังหวะที่ กดครั้งที่4นะครับผมมันจะเป็นการตี2ทีนะ2ฮิตนะก็คือฟันกากบาทนะครับผม การตีปกตินะครับผมแนะนำให้กดทีละ1ครั้งนะมันจะมีโอกาสติดที่จะฟันคลื่นออกไปตีระยะไกลได้นะครับผมเนี่ยครับดูดิผมกดทีละครั้งนะเนี่ยเห็นไหม มันจะมีโอกาสติดนะครับผมติดบ้างไม่ติดบ้างนะแล้วแต่นะครับผม เห็นไหม เนี่ยมันก็ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับผมแต่ส่วนใหญ่ก็ติดนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวผมกดทีละครั้งนะเห็นไหมมันก็จะเป็นการฟันคลื่นนะแต่อันนี้ติดรอบเดียวนะครับผมเดี๋ยวผมลองกดค้างนะ เห็นไหมครับพอกดค้างมันแบบว่าตีปกติอะครับผมไม่ได้แบบมีฟันคลื่นออกไปนะ ต่อมาก็ skill 1นะครับผม skill 1นี่เป็นการพุ่งไปฟันอย่างเดียวนะ เนี่ยครับ กดแล้วก็พุ่งไปฟันนะเดี๋ยวผมปรับไม่มี cooldown ก่อนนะ เนี่ยครับดูนะเป็นการกดปุ๊บพุ่งไปฟันอย่างเดียวนะเห็นไหม พุ่งไปฟันนะ ไม่สามารถปรับทิศทางอนาล็อกได้นะครับผม เห็นไหมผมกด skill แล้วผมก็พุ่งไปทิศทางอื่นนะมันไม่ได้พุ่งไปตามอนาล็อกนะมันพุ่งเข้าหาศัตรูนะครับผม ต่อมาก็ skill 2นะครับผม skill 2เนี่ยถ้าเรากดธรรมดามันจะเป็นการงัดสั้นๆนะเพียงครั้งเดียวนะเห็นไหม แต่ผมเพิ่งรู้ความลับครับผมว่า skill 2เนี่ยมันสามารถกดชาร์จได้นะเดี๋ยวดูนะ นี่เห็นไหมครับมันกดชาร์จแล้วมันก็เป็นการฟันคลื่นออกไประยะไกลนะ โคตรเท่เลยวะ ครับผมแล้วก็ skill 2เนี่ยสามารถปรับทิศทางตามอนาล็อกได้นะเห็นไหมผมชาร์จไปข้างหน้านะแล้วก็ผมก็หมุนรอบตัวเลย เห็นไหมครับมันปรับทิศทางได้นะครับ skill 2นะ skill ต่อมา skill ที่3นะครับผม เป็นการเปิด room แล้วก็ฟันครึ่งวงกลมนะ ผมไม่แน่ใจว่าครึ่งวงกลมหรือว่าทั้งหมด น่าจะทั้งหมดนะน่าจะรอบตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เป็นการเปิด room แล้วก็ ฟันรอบตัวนะ ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะ skill นี้นะ โคตรเท่ สกิลต่อมานะครับ สกิล ulti นะ กดปุ๊บเป็นการชาร์จ room แล้วก็พุ่งไปข้างหน้านะ ถ้าโดนศัตรูก็จะติด ulti นะ ระยะค่อนข้างสั้นนิดนึงนะครับผม มันไม่ได้ยาวเท่าไหร่นะ สกิล ulti มันนะ เหมือนใช้กระสุนวงจักรของนารูโตะเลยอะดูดิ เห็นไหม ระยะมันแค่นิดเดียวนะ มันไม่ได้ยาวมากนะ เวลาใช้ก็คำนวณ ระยะทางดีๆนะครับ เห็นไหมระยะมันนิดเดียวจริงๆนะครับผม เหมือนการชาร์จกระสุนวงจักรของนารูโตะเลย สกิลต่อมาเป็นสกิลการ์ดใบที่4นะครับผม สกิลการ์ดใบสีส้มนะ มันจะเป็นการกระโดด สกิลนี้นะบอกก่อนนะว่ามันมีทั้งหมด2แบบนะ นี้แบบแรกนะครับผม แบบแรกเป็นการกระโดด แล้วก็พุ่งลงไปทิ่มนะ สกิลนี้สามารถเขาเรียกอะไรไปทิศทางตามอนาล็อกได้นะดูดิ นะโยกไปทิศทางอื่นนะ นะครับผม สกิลนี้ก็เป็นสกิลการ์ดอันที่4นะ สีส้มนะ นี่นะเป็นอีกสกิลหนึ่งนะ แต่สกิลนี้มีเงื่อนไขนะครับ ว่ามันต้องเปิด room ก่อนนะ มันถึงจะใช้ได้นะ สกิลแท็กตก อันนี้ก็เป็นสกิลการ์ดสีส้มเหมือนกันนะ เนี่ยครับ เวลาผมไม่เปิด room มันใช้ไม่ได้นะ มันห้ามใช้นะ ต้องเปิด room ก่อนนะครับ มันถึงจะเปิดให้ใช้ได้นะ สกิลนี้นะ แล้วผมก็ลืมบอกไปนะครับผมว่าหลังจากเปิด room แล้วนะ สกิล1กับสกิล2จะเปลี่ยนนะ แล้วก็จะมีสกิลเพิ่มมาอีกสกิลหนึ่งนะครับผม เห็นไหมเวลาผมเปิด room แล้วปุ๊บมันจะมีอีกสกิลหนึ่งเห็นไหมบนไอเนี้ย มันเป็นสกิล shamble นะครับ มันเป็นแบบว่าสลับตัวกับศัตรูนะ แต่ว่าถ้ามันอยู่หลายๆตัวมันน่าจะสุ่มนะผมว่า แล้วก็หลังเปิด room นะ สกิล1กับสกิล2จะเปลี่ยนนะ ดูดิเห็นไหมครับ ผมเปิด room แล้วสกิล1กับสกิล2เปลี่ยนนะ มันจะกลายเป็นสกิล dodge ทั้ง2สกิลเลยนะ เอาไว้หลบสกิลศัตรูได้นะ แต่ว่าหลังใช้ dodge ไปแล้วมันก็จะกลับมาเป็นสกิลปกติเหมือนเดิมนะครับ นี่เห็นไหมครับ ผมเปิด room นะ เห็นไหมสกิล1กับสกิล2ก็จะเปลี่ยนนะ เป็นสกิล dodge ทั้งคู่เลยนะ พอ dodge เสร็จปุ๊บมันก็จะกลับมาเป็นสกิลปกตินะ สกิล2ก็เหมือนกันนะ เรียกว่ามันใช้ได้หลากหลายเลยนะครับผม ไอตัวลอระดับ S เนี่ยนะ เอาล่ะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ละกันนะ ส่วนคลิปวิดีโอหน้านั้นจะเป็นตัวอะไรก็ อย่าลืมกด Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับผม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ ขอบคุณทุกการรับชมด้วยนะครับผม บ๊ายบายจ้า